เอาล่ะครับผมทุกคนสวัสดีครับ อยู่กันในแมป Skibidi Toilet นะครับทุกคนเราต้องค้นหาเจ้า Skibidi Toilet ที่หายไปละทุกคน ก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะครับ ไปกันเลย ฟืบเราเปิดมาแล้วล่ะรอโหลดนิดนึงนะครับทุกคนโอเคเราเป็นตัวอย่างนี้ล่ะ หุ่นอวตารเราเปลี่ยนไปนะครับทุกคนมีเจ้า Skibidi Toilet ให้เราเก็บไหมโอ้ไม่มีนะครับ ทุกคนเพราะเราเก็บไปแล้ว แย่จริงๆเลย มีมากกว่านี้ไหมเนี่ย ไปหาดูต่อดีกว่า มันเริ่มต้นใหม่ไม่ได้เหรอแมปนี้ผมว่าจะเล่นให้ดูอีกสักรอบสักหน่อย แต่มันไม่ได้นะครับ ทุกคนไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะเล่นตามเก็บกันไปเรื่อยๆเลยดีกว่าเผื่อจะเจอนั่นไง เจอแล้วที่ไกลๆ เจ้า Skibidi Toilet นั่นเอง โอเคเราเจอกันแล้วนะครับฟึบแล้วก็ตรงนี้ให้ทำอะไรล่ะเนี่ย เก็บเหรียญเหรอ ไปทางขวาก่อนก็ได้นะ ไปทางขวาก่อนเลยดีกว่า ฟืบโดดจึง โอเค ทุกคนเราได้แล้วล่ะ เราเก็บเหรียญมาได้แล้วนะครับ เก็บมาเรื่อยๆ แล้วก็วิ่งข้ามสะพานมา ตรงนี้เป็นทางให้เรากระโดดไกลอย่างแน่นอนเลย อุ๊ย นั่นไง เจอเจ้า Skibidi Toilet แล้ว ไกลๆ นั่นไง ตรงไปกันเลยดีกว่า ไปกันเลยนะครับ พร้อมกัน 1 2 3 โดด จึง จึง เรียบร้อย ตัวที่ 5 นี่ ตัวที่ 4เหรอเนี่ยเดาผิดซะแล้วสิ แย่แล้วล่ะ ตัวที่ 4 โอเค ทุกคน ฟืบ เราโดดลงมา โดดลงมา โดดลงมา จะต้องมีตัวที่ 5 ตัวที่ 6 อย่างแน่นอนเลยทุกคน เราต้องไปหาให้ครบนะครับ เพื่อความสบายใจของเรานั่นเอง เพื่อความสนุกสนานของคลิปด้วยนะครับ ทุกคน ฟืบ โอ้ กระโดดไปเลย จึง เรียบร้อย ตรงนี้ล่ะ โดดจึง จึง โอ้โห ทุกคนข้างบนนั้นมีให้เก็บไหม ขอไปดูหน่อยนะ ต้องดูให้เห็นกับตานะครับ ทุกคน ตรงนี้เป็นพรม พรมเอาไว้ลอยนะครับ ทุกคน ลอยไม่ได้ เราไม่มี Robux นะครับ ทุกคน ต้องเติม Robux นะครับ ใครที่มี Robux เยอะๆก็แนะนำให้เติมนะครับ ทุกคน แต่ถ้าใครยังขอตังค์แม่อยู่แนะนำว่าอย่าเติมนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เสียเปล่าโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ทุกคน แต่ถ้าชอบก็เติมได้นะครับ ยูฮู ผมเล่นสายฟรีนะครับ ทุกคน เราจะต้องตามหาเจ้า Skibidi Toilet ที่หายไปให้เจอให้ได้เลยล่ะ มันจะต้องแอบอยู่ในที่ไหนทั้งที่ในแมปนี้ ไปรับชมกันได้เลย เฮ้ยนั่นไงเห็นแล้วแสงสว่างตัวที่ 5เหรอเนี่ย ตัวที่ 5 ใช่ไหม เป็น Skibidi ทหารล่ะทุกคน มาเลย มันเป็นลูกน้องของข้าซะเจ้า Skibidi โอเค ตัวที่ 5ลอยอยู่ข้างบนเหรอ ไม่นะ ทุกคนมีตัวที่ 6 แล้วล่ะ แต่เราเลือกได้แค่ 4 ตัวนะครับ ทุกคนให้วิ่งตามหลังเรา เราจะต้องหาเรื่อยๆ ใครหาได้มากที่สุดคนนั้นจะเก่งที่สุดเลยล่ะ ทุกคน กระโดดไปเลย จืบ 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 โอ้ ตรงนี้ กระโดดจึง จึง กระโดด เดี๋ยวมันจำแล้วก็ทุ่มตัวลงมา โอเค เรียบร้อยละทุกคน ตรงนี้เราเก็บไปแล้วนี่นา แย่จริงๆเลย อุตส่าห์พาทุกคนมาดูเล่นนะเนี่ย หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับ ถ้าสนุกกับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ทุกคน หรือคอมเมนต์แจ้งเตือนก็ได้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ทุกคน ตรงนี้เราเคลียร์แล้วนะครับไปตรงข้างบนนั้นบ้างดีฟาข้างบนนี้จะกระโดดยังไงล่ะเนี่ยอุ้ยตรงนี้มีส้วมทองคำทุกคนดูสิส้วมทองคำเก็บได้ไหมโอ้ต้องเติม Robux นะครับตั้ง400 Robux เนี่ยเราไม่มีตังค์เลยล่ะทุกคนแย่จริงๆเลยทำงานแต่ไม่มีตังค์เก็บเลยนะเนี่ยทุกคนใครที่ทำงานไปอยู่ก็ขอให้เก็บเงินได้นะครับทุกคนเก็บเงินทำบุญกันเยอะๆนะครับเพื่อจะได้ไปอยู่บนสวรรค์ชั้นสูงๆนะครับทุกคนฟืบโอเค ตรงนี้ล่ะทุกคนกระโดดไปเลย วิ่งเร็วยังได้ มา speed แล้วนะ speed แล้วนะกระโดดขึ้นข้างบนนี้โอเคโดดอย่างสวยงามอย่างสวยงาม ตรงนี้มีประตูสีเขียวเข้าไปเลยดีกว่าประตูนี้จะพาเราไปไหนกันเนี่ยเหมือนประตูโดราเอมอนเลยน่าจะเคยดูกันนะครับทุกคนโดราเอมอนน่าจะสนุกนะครับฟืบโอ้ตรงนี้แย่จริงๆเลยเราต้องกะจังหวะแล้วล่ะไหนขอลองหน่อยซิมันจะยากสักแค่ไหนกันเชียวเอาแย่แล้วล่ะเราโดนสกัดดาวรุ่ง เอาใหม่นะครับฟืบเราจะลองกันแค่3ครั้งก็พอนะครับทุกคน3ครั้งแบบไม่มีความหมายนะครับทุกคนไหนฟืบโอ้อยู่ดีๆเราก็โดนทำไมอยู่ดีๆก็โดนล่ะแย่จริงๆเลยครั้งสุดท้ายแล้วเราจะต้องไม่ยอมแพ้นะครับทุกคนพร้อมกันนะครับ มากระโดดเลยจึงจึ๊บโดดได้1ครั้งโดดโอเคหลบได้แล้วตรงนี้กระโดดไปอีกโอเคโดดขึ้นสูงโอ้ทุกคนเราไปไม่ได้ถึงฝันพอแค่นี้ดีกว่านะครับเราไปทางอื่นกันบ้างดีกว่า ตรงนี้ไม่สนุกและเล่นยากเกินไปนะครับทุกคนอาจจะไม่มี Skibidi ให้เราเก็บก็ได้ทุกคนใครจะไปรู้นะครับเราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาแต่เรารับรู้ด้วยจิตสัมผัสนะครับทุกคนเรามีพลังจิตขั้นเทพเลยล่ะฮ่าฮ่าสามารถคุยกับเทวดานางฟ้าได้ด้วยนะทุกคนใครที่ชอบคุยกับเทวดานางฟ้าให้เขาปกป้องดูแลรักษาคนในบ้านนะครับทุกคนความร่มเย็นเป็นสุขกันในบ้านนะครับทุกคนกึบกระโดดตรงนี้ ฟึบกระโดดจึงขึ้นไปเรื่อยๆเลย โดดจึง ฟึบซึมตัวลงมาเอาหล่นลงมาล่างสุดเลยเอาใหม่นะครับโดดขึ้นไปจึงจึง จึงโหจะขึ้นสูงขนาดไหนล่ะเนี่ยเจ้า Skibidi ให้เราเก็บอีกแล้วเราเจอแล้วล่ะตัวที่7นะครับทุกคนแต่เราเปลี่ยนไม่ได้นะสิแย่จริงๆเลยตรงนี้นะเราอยากเปลี่ยนเจ้า Skibidi จะแย่อยู่แล้วแต่มันเปลี่ยนไม่ได้นะครับทุกคน โอ้เปลี่ยนได้เหรอนี่ไหนขอลองโอ้ไม่ได้ต้องเติม Robux อีกแล้วล่ะทุกคนแต่มีเยอะเลยนะครับที่เขาซ่อนไว้ใน map ต่างๆนะครับทุกคนโอ้โหจะเป็นยังไงกันบ้างล่ะเนี่ยไปรับชมกันได้เลยนะครับไปกันเลยฟืบ เรายังสำรวจไม่ทั่วนะครับทุกคนต้องสำรวจให้ทั่วนะครับ
เจ้า Skibidi เจ้าคิดว่ายังไง โอเคเราจะหาให้ครบนะไอ้เจ้าเด็กโง่
โอเคทุกคนเจ้า Skibidi มันว่าเราว่าเราโง่นะทุกคนเราจะโกรธเจ้า Skibidi นะทุกคนเพราะ Skibidi ดูถูกเราเนี่ย เราโกรธจริงๆด้วยนะทุกคน เราโกรธมากๆเลยล่ะ แย่แล้วล่ะทุกคนเราให้ความโกรธมาครอบงำเราไม่ได้นะทุกคนระวังนะครับความโกรธเป็นบ่อเกิดแห่งการตกนรกนะครับทุกคนระวังนะครับ โดดเอ้ยโอ้ยร่วงลงมาตรงนี้นี่เองมีเหรียญให้เราเก็บอีกแล้วเก็บเหรียญกันไปเลยโดดจึงจึงจึงตรงนี้เราเคยมาแล้วนะใช่ไหมครับทุกคนคุ้นๆกันใช่ไหมล่ะตรงนี้เราเคยมากันแล้วล่ะฮ่าฮ่าฮ่า แล้วเราก็จะไปที่อื่นกันต่อเลยฮ่า เรียบร้อยเราไปกันเลย
เจ้า Skibidi เจ้าคิดว่ายังไง
โอเคทุกคนเจ้า Skibidi มีความคิดนะครับทุกคนเราจะต้องเคารพการตัดสินใจของคนอื่นนะครับฟืบทุกคนเจ้า Skibidi ไม่พูดกับเราแล้ว
ฉันงอนแกฉันจะไม่ยุ่งกับแกอีกต่อไปจำไว้ไอเด็กโง่
วิทุกคนเจ้า Skibidi ว่าเราเด็กโง่อีกแล้วล่ะเราต้องทำใจนะครับทุกคนเพราะเจ้า Skibidi นี่น่าสงสารนะครับ ต้องคอยวิ่งตามเรานะครับเป็นลูกกระจอกนะครับทุกคน กระโดดไปเลยจึง เป็นลูกกระจอกก็อยู่ส่วนลูกกระจอกไปนะครับเจ้า Skibidi น้อย ไม่อยากทำเท่านั้นแหละนะครับทุกคนไปกันเลยดีฝ่าฟูบเดี๋ยวจะเก็บมาเป็นอารมณ์นะครับทุกคนเจ้า Skibidi มันอาจจะหัวร้อนก็ได้ทุกคน ฟืบกระโดดจึง
ฉันเหรอจะหัวร้อนแกมันกระจอกไอ้กระจอก
อุ๊ยเจ้า Skibidi ด่าเราว่ากระจอกล่ะทุกคนเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะเราจะต้องรักษาโทสะของเราไม่ให้โกรธได้ทุกคนระวังไว้ดีๆนะครับทุกคนหมั่นเข้าวัดทำบุญกับพ่อแม่นะครับทุกคนแล้วทุกคนจะได้ดีนะครับ ชิบจืบอย่าลืมนะครับทุกคนเข้าวัดทำบุญกันด้วยล่ะตรงนี้เรามาแล้วนี่ไปทางอื่นกันเลยดีกว่าตรงนี้มีให้เรากระโดดขึ้นไปสูงๆเราสามารถซูมออกได้ไหมได้นิดเดียวหรอนั่น Skibidi หรือเปล่าทุกคนดูสิเจ้า Skibidi ฟึบต้องกระโดดไปดู จึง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  อย่าบอกนะว่าให้เราเติม Robux อีกอะแย่เลยนะแย่แล้วล่ะทุกคนให้เราเติม Robux อีกแล้วล่ะเราจะต้องไปวิ่งทางอื่นแล้วกัน ฟืบฟืบกระโดดไปเลยจึง ตรงนี้ให้เราทำอะไรแล้วเนี่ยคุยกับเจ้าหุ่นนี้หน่อยสิเฮ้ไฮสวัสดี สวัสดีนะครับทุกคนเขาคิดว่าเราจะมี toilet อยู่ข้างล่างนี้นะครับทุกคนเจ้า Skibidi อาจจะอยู่ข้างล่างนี้ล่ะทุกคนเราต้องกด shift แล้วเราก็กระโดดลงไปอย่างนี้ ตึง ล่วงลงมาแล้วล่ะทุกคนมีจริงๆด้วยเจ้า Skibidi อยู่ข้างล่างนี้สุดยอดไปเลยทุกคนหมั่นเรียนภาษาอังกฤษกันเยอะๆนะครับโตขึ้นจะเป็นต้องใช้จริงๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนตั้งใจเรียนกันนะครับโดยเฉพาะภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญนะครับทุกคน
ใช่เลยฉันเห็นด้วยนะแกมันโง่ภาษาอังกฤษน่ะไอเด็กน้อยไอขี้กลัว
อุ๊ยทุกคนมันว่าเราขี้กลัวอีกแล้วล่ะ เราไม่กลัวนะทุกคนเราทำอะไรก็ได้หมดนะทุกคนทำอะไรเราเป็นคนดีสักอย่างอ่ะทุกคนก็ไม่มีอะไรทำร้ายเราได้หรอกตราบใดที่เรายังเป็นคนดีอยู่อ่ะ
แน่นอน
ก็ไม่เท่าไหร่นะครับเจ้า Skibidi ลูกกระจอก อย่าไปกลัว ทุกคนไปกันเลยดีฝ่าไปหากันเลยเจ้า Skibidi ตรงไหนมีบ้างล่ะเนี่ยแย่จริงๆเลยขอหยุดพักเหนื่อยก่อนได้ไหมเนี่ยทุกคนขอพักเหนื่อยก่อนนะโอ้โหตรงนี้ล่ะทุกคนฟืบตรงนี้เราจะต้องไปดูตรงนั้นต่อนะครับทุกคนว่าตรงนั้นมีอะไรบ้างเรายังไม่เคยไปตรงนี้ให้ทุกคนได้เห็นเลยนี่นาไปดูกันเลยดีกว่า
ได้เลยฉันจะตามแกไปนะไอ้กระจอก
อุ๊ยเรียกเราลูกกระจอกทุกคนทั้งที่ตามตูดเรานะเนี่ยโอ้โห สุดยอดไปเลยนะ Skibidi กระโดดขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะครับทุกคนมันแย่จริงๆเลยล่ะโอเคแล้วเราก็ไปหาทางอื่นกันดีกว่าจะต้องมีทางตรงไหนสักที่แหละนะดูเจ้า Skibidi ซะก่อนทุกคนตามเรามาอย่างเป็นระเบียบเลยล่ะทุกคนตามตูดเราตามตูดเราตามตูดเราดูสิดูสิดูสิแย่จริงๆเลย
ฉันจะตามตูดแกไปเรื่อยๆนะไอเด็กโง่
อุ้ยเรียกเราเด็กโง่ล่ะทุกคนปล่อยไปนะครับไม่อยากทำ ฟืบเข้าประตูนี้ไม่ได้นะครับทุกคนแล้วจะไปทางไหนกันต่อดีล่ะทุกคนมีความเห็นว่ายังไงคอมเมนต์กันมาได้นะครับจะไปทางซ้าย หรือจะไปทางขวาดีล่ะทุกคนให้ช่วยกันคิดนะครับใครที่ดูอยู่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าจะไปทางไหนดีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ดีนะครับทุกคนฟืบโอเคชืบเข้ามาตรงนี้อีกครั้งดูซิว่าตรงนี้จะเป็นอะไร Skibidi สีทองล่ะทุกคนแย่จริงๆเลย Skibidi สีทองเก็บเลยเก็บไม่ได้ทุกคนแย่จริงๆเลยเราจะขึ้นไปเก็บตรงไหนได้อีกล่ะเนี่ยมี Skibidi ที่เราต้องตามหาอีกตั้งเยอะแยะเลยล่ะทุกคนซ่อนอยู่ใน map นี้ล่ะตรงนี้กระโดดไปได้เหรอเพื่อนโอเคกระโดดไปได้จริงด้วย เท่จริงๆเลยเพื่อน ขอกระโดดไปด้วยคนนะครับตรงนี้กระโดดจึงจึงมีเหรียญให้เราเก็บก็พอใจแล้วโอเคทุกคนตรงนี้เป็นยังไงต่อมีทางขึ้นไปข้างบนนั้น ขึ้นไปบนยอดหุบเขากันเลยทุกคน ฟืบเราเป็นจอมยุทธนะครับทุกคนผู้พิชิตยอดเขา ไหนน่ามีให้เราเก็บไหมนะหลบอยู่ในกล่องนี้หรือเปล่าก็ไม่มีนะครับเราจะขึ้นบนที่สูงให้ได้ กระโดดจึงกระโดดแล้วทิ้งตัวลงมาหุยสไลด์ได้ด้วยเอื้อ เรียบร้อยเลยทุกคน
สมน้ำหน้าแกไอ้ลูกกระจอกกระจอก
อุ้ยทุกคน เราทำได้เราทำได้ทุกคนไม่ต้องไปสนใจนะครับ Skibidi ก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคน โอเคเราไปทางนี้กันเลยดีกว่าวิ่งขึ้นไปเลยฟืบโอ้ตรงนี้มายังเนี่ยมีประตูสีเขียวอีกแล้วประตูสีเขียวเป็นแห่งความโชคดีนะครับทุกคนไปกันเลยดีกว่าโอ้เข้ามาในแมปนี้ล่ะทุกคนดูสิมันกว้างใหญ่จริงๆเลยกระโดดแล้วก็พุ่งตัวลงมา นี่สไลด์มาก็ได้สไลด์ไปขวาเดี๋ยวสไลด์ขวาให้ดูนะครับทุกคนฝาผมนะครับ ชึบชึบชึบนี่สไลด์ขวาครับทุกคนอย่างเท่ แล้วเราจะไปทางไหนต่อละเนี่ยกระโดดขึ้นตรงนี้เหรอได้เลยเจ้า Skibidi ตามเรามาดีๆนะ
ได้เลย
โดดจึงจึ๊บกระโดดขึ้นมาแล้วล่ะทุกคนจะมีอะไรให้เราเก็บบ้างเราก็ไม่รู้นะครับ ฟืบกระโดดจึงจึง จึงโอเคทุกคนตรงนี้ล่ะวุดปีนป่ายได้ด้วยยังกับไอ้แมงมุมเนี่ยทุกคนนี่ไงเจอแล้วเจ้า Skibidi ตัวที่หายไป เราเจอนายจนได้ฮ่าฮ่า โอเคนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากจะเก็บ Skibidi ให้ได้ครบเยอะๆนะครับแนะนำให้มาเล่น map นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้ง map นี้ไว้ใต้ description นะครับทุกคนและใครที่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ Skibidi จะไปหานะครับทุกคนระวังนะ Skibidi โหดร้ายนะทุกคนแต่ถ้ากดไลค์กด Subscribe แล้วจะเจอกับ Skibidi แสนดีล่ะทุกคนเหมือนนางฟ้ากับนางสวรรค์นะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายยูฮู